สัญญา ถ้าฉันยังมีลมหายใจ ฉันจะไม่ยอ
ทำไม มีอะไรเหรอ เฮ้ย แกจำเอาไว้นะ อย่ามายุ่งกับน้องมุกอีก มึงเข้ามาทำร้ายกูถึงในบ้าน กูจะเอามึงเข้าคุกไอ้เสือ มึง
พอเถอะพี่โย
ถ้าอยากแจ้งความก็เชิญเลยนะ เพราะทางเราก็มีพยานหลักฐานพร้อมแล้วเหมือนกัน ว่าคุณเป็นคนวางแผน แอบถ่ายรูปน้องมุกกับนายเศรษฐ์และจงใจไปลงหนังสือพิมพ์เพื่อให้น้องมุกเสียหาย
พูดเรื่องอะไรของแก ฉันไม่รู้เรื่อง
กล้าทำก็ต้องกล้ารับสิ ลูกผู้ชายหรือเปล่า
โอ้ย
ยุ้ยต้องขอโทษแทนพี่โยด้วยนะคะ
ไปไหว้มันทำไมยุ้ย มันเป็นพ่อแก
เรื่องนี้ยุ้ยเองก็มีส่วนผิด ถ้าพี่เสือจะฟ้องพี่โย ก็ฟ้องเราทั้งสองคนไปพร้อมกันเลยทีเดียวเถอะค่ะ
ผมผิดหวังมากเลยนะ ไม่คิดเลย ว่าคุณจะร่วมมือกับพี่ชาย ทำเรื่องมีศักดิ์ศรีผู้หญิงแบบนี้ได้
เอาเถอะ ถ้าพี่ชายหนูกลับตัวได้พวกเราก็ไม่อยากจะเอาเรื่องเอาราวอะไรหรอก ต่อไปก็ขอให้ต่างคนต่างอยู่ก็แล้วกัน
ครั้งนี้ขอให้เป็นครั้งสุดท้ายนะ ถ้าแกยังตามรังควานพวกเราอีก เรื่องไม่จบง่ายๆแบบคราวนี้แน่
โหย ไม่แน่จริงนี่หว่า กูไม่กลัวพวกมึงหรอก นี่ แกไม่น่าห้ามฉันเลยยุ้ยไม่งั้นมันแหลกไปแล้ว มุก
มุกมุกแค่แวะมา
พี่ขอโทษนะน้องมุก พี่มัวแต่น้อยใจไม่เข้าท่า ไม่ยอมปรับความเข้าใจกับน้องมุกให้รู้เรื่องเลยทำให้น้องมุกต้องอึดอัดใจ พี่ต้องขอโทษด้วยนะ
มุกก็ต้องขอโทษพี่เสือเหมือนกันนะคะ ถ้ามุกเล่าความจริงให้พี่เสือฟังตั้งแต่แรก เรื่องก็คงไม่บานปลายแบบนี้
ฉันไม่เคย
มุกขอโทษนะคะ
อะไรให้ใคร เมื่อแพ้ให้เธอทั้งหัวใจ
พี่สัญญานะ ว่าต่อไปพี่จะหนักแน่นให้มากกว่านี้
ผล มันคืออะไร
มุกก็สัญญาค่ะ
ฉันที่หลายคน
ว่าต่อไปมุกจะไม่ปิดบังอะไรพี่เสืออีก
บอกดูเข้มแข็ง ฉันไม่มีแรงขัดใจเธอสักที คงเพราะหัวใจที่เธอมี ดีกว่าคน
เราดีกันแล้วนะ
ไหนไหน ต่อไปนี้ นี่คือคนของเธอจากนี้ ถ้ามีอะไรโหดร้ายกระเทือนถึงจิตใจ ขอเพียงแค่เธอบอกเพียงเธอกอดฉัน
มีคนมองเราเต็มไปหมดเลยค่ะพี่เสือ
สัญ ญา ถ้าฉันยังมีลมหายใจ ฉันจะไม่ยอมให้ใครมาทำน้ำตาเธอลินหลั่งไหล
เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ย นี่มันอะไรกันครับเนี่ย
มึงโกงเงินกู แล้วยังหน้าด้านมาถามอีกเหรอ
ผมว่ามันต้องมีอะไรเข้าใจผิด ผมไม่เคยคิดจะโกงเงินคุณเลิศเลยนะครับ
ไม่ต้องมาแก้ตัว กูให้คนไปสืบมาหมดแล้ว ไม่ใช่แค่เงินของกู แต่เงินของเพนพิสุทธิ์ที่หายไป ก็เป็นฝีมือของมึงเหมือนกัน
ผมเปล่าทำนะครับผมไม่รู้เรื่องจริงๆ เงินของคุณเพชรเนี่ยผมก็เอาออกมาตามที่คุณเลิศสั่งเท่านั้น ส่วนเงินในบัญชีของคุณเลิศ ผมก็โอนให้กับคุณเศรษฐ์ตามคำสั่งทั้งหมดนะครับผมไม่มีวันที่จะยักยอกเงินแม้แต่บาทเดียวจริงๆนะครับคุณเลิศ
นี่มึงยังกล้าโยนความผิดให้หลานกูเหรอฮะ
ผมพูดความจริงครับผมพูดความจริง ผมมีหลักฐานยืนยันได้ ถ้าคุณเลิศไม่เชื่อ ไปถามคุณเศรษฐ์ดูนะครับ
แกทำแบบนี้ได้ไง ลุงไว้ใจแกนะ แต่แกกลับกล้าโกงเงินลุงเหรือเสร็จฮะ
ผมไม่ได้โกงนะครับลุง ผมแค่ยืมเงินมาหมุนซื้อหุ้นก่อนเท่านั้นเอง พอผมขายหุ้นได้ ผมก็มาใช้ลุงทุกทีนะครับ แต่เที่ยวนี้ผมเข้าผิดจังหวะไปหน่อย เลยต้องรออีกสักพักถึงจะขายได้นะครับ
แล้วแกทำแบบนี้มานานแค่ไหนแล้วเนี่ย
สี่ห้าปีแล้วล่ะครับ แต่ทุกครั้งผมให้ยุทธนาเขาจัดการให้
แล้วเงินในบัญชีคุณเพชรที่หายไป ฝีมือแกด้วยหรือเปล่า
เปล่านะครับลุง ผมไม่เคยยุ่งกับเงินของป้าเลยนะครับ ถ้าลุงไม่ไว้ใจผม ลุงจะตรวจบัญชีธนาคารผมย้อนหลังดูก็ได้นะครับ
ไม่ต้อง ลุงเชื่อคำพูดแก แล้วใครเป็นคนเอาไปวะ
ซวยจริงๆเลย ร้อยวันพันปีไม่เคยพลาด นี่ขายหุ้นช้าไปไม่กี่วันเท่านั้นเองโดนลุงจับได้จนได้
คุณเสกครับผมไม่เอาอีกแล้วนะครับเมื่อเช้าเนี่ยผมคิดว่าจะถูกคุณเลิศฆ่าปิดปากซะแล้วผมก็กลัวแทบแย่เลยนะครับ
นี่แกอย่าปอดแหกหน่อยเลยนะลุงไม่ฆ่าแกหรอก ยังไงสมบัติของลุงทุกบาททุกสตางค์ก็ต้องตกเป็นของฉันอยู่แล้ว ถึงจะโดนจับได้อีก อย่างมากก็แค่โดนด่า
กับคุณเสกแล้วใช่ กับผมเนี่ยคุณเลิศไม่ปล่อยผมไว้แน่ คุณเสกครับ หาคนอื่นช่วยแทนดีกว่านะครับ
ก็พวกแกขี้ขลาดตาขาวอย่างนี้ไง ติดตามลุงมาตั้งกี่ปีแล้วก็ยังดักดานอยู่เหมือนเดิม เงินก็ไม่มีหมุน เรื่องไอ้เสือก็ห้ามยุ่ง จะเหลืออะไรให้ทำบ้างวะเนี่ย
เดี๋ยวผมจะให้ศักดิ์ออกไปส่งคุณนกเองนะครับ คุณนกจะไปลงตรงไหนก็บอกเขาละกัน
ขอบคุณค่ะคุณเสือ นกไปก่อนนะคะคุณยาย จะรีบไปรีบกลับนะคะ
ไม่ไปไม่ได้เหรอเจ้าแม่นก แม่แป้งอะดุดุยายกลัว
หนูน่ะไม่ได้ดุแล้วนะคะคุณยาย หน้าตาหนูเสียงหนูก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ แต่หนูไม่ใช่คนดุนะคะ จริงๆนะคะคุณเสือ
ผมทราบครับ ยายครับ ให้คุณนกเข้าไปเถอะนะครับ พ่อคุณนกเขาไม่สบายเขาต้องกลับไปดูแลพ่อเขานะครับ
แล้วรีบกลับมาจริงๆนะจ๊ะแม่นก
ค่ะ นกไปสองสามวันก็กลับแล้วนะคะคุณยาย นกไปก่อนนะคะ นกขอหอมคุณยายหน่อยนะคะ
กลับมานะ
ค่ะ
ไปเดี๋ยวพี่ไปส่งจ้ะ
อย่าทำหน้าเศร้าอย่างนี้สิครับยาย เสือก็อยู่ณรงค์ก็อยู่น้องมุกก็อยู่ รับรองไม่ปล่อยให้ยายเหงาแล้วครับ อืม งั้น เราตามออกไปส่งคุณนกกันนะครับ ไประวังนะครับยาย
ทานน้ำหน่อยนะคะคุณยาย
เออ ยายขอบใจหนูมุกมากนะจ๊ะยายอิ่มแล้วเหรอลูกเออหนูมุกออกไปวิ่งเล่นได้แล้วลูกไม่ต้องเป็นห่วงยายหรอกยายอยู่คนเดียวได้ลูก
มุกโตจนแต่งงานกับพี่เสือแล้วนะคะคุณยาย ไม่ใช่เด็กเล็กๆแล้วนะคะจะได้ออกไปวิ่งเล่น
เออจริงๆด้วยหนูมุกแต่งงานกับเสือแล้วจริงๆด้วยลูกเออ
คุณยายคะ ทานข้าวเสร็จใหม่ๆอ่ะคุณยายเพิ่งนอนเลยก่อนนะคะ ไปเดินย่อยคุยออกคุณเสือข้างนอกกันดีกว่านะคะ
ไม่เดินไม่ได้เหรอจ๊ะแม่แป้ง
เดินดีกว่านะคะ จะได้ออกกำลังกายไปในตัวไงนะคะ
ก็ได้ก็ได้ขัดใจซะจริงๆใช่
ไปค่ะคุณยาย ค่อยลุกนะคะ
เออ คุณแป้งคะ มุกเข้ามาดูแลคุณยายแบบนี้รบกวนการทำงานของคุณแป้งหรือเปล่าคะ
ไม่เลยค่ะ ดีซะอีกที่คุณมุกมา คนแก่อยากอยู่ใกล้ลูกใกล้หลานอยู่แล้วอ่ะ คุณมุกมาอยู่ด้วยอ่ะคุณยายอ่ะจะได้อารมณ์ดีขึ้นนะคะ ไปค่ะคุณยาย ค่อยเดินนะคะ
เออ คุณพ่อคุณนกไม่สบายเป็นอะไรมากหรือเปล่าคะ เห็นคุณนกไม่พูดอะไรเลยมุกก็เลยไม่รู้จะช่วยยังไงดี
แป้งก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ไปค่ะคุณยาย
เดินระวังนะคะคุณยาย
ค่อยๆเดินนะคะ
จะกลับแล้วเหรอคะเสีย ทำไมวันนี้กลับเร็วจังเลยคะ
ก็อีแก่ที่บ้านสิมันโทรตามจิก ไม่งั้นก็ไม่อยากรีบกลับหรอก อยู่กับหนูนกเนี่ยมีความสุขก็เป็นไหนๆเลยรู้ไหม <laughs> อ่า เรื่องไอ้เสือ มีอะไรคืบหน้าแล้วป่ะ
มันคืนดีกับเมียมันไปเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ลุ้นอยู่ตั้งนาน นึกว่ามันจะหูเบา นางมุกมันก็มารยาร้อยเล่มเกวียนออดอ้อนไปมาไอ้เสือมันก็ใจอ่อนจนได้ค่ะ
หนูก็จับตาดูมันไว้แล้วกัน มันเคลื่อนไหวอะไรก็โทรบอกฉันทันทีนะ
ไม่ต้องห่วงนะคะเสีย
อืม รางวัล จะได้เที่ยวกรุงเทพให้สนุกนะ
ขอบคุณค่ะเสีย
อืม นี่ ถ้าไม่พอก็บอกได้นะ จะได้ตามไปให้รางวัลถึงกรุงเทพ
ข่าวเสียหายหายแบบนี้มันจะทำให้เราเสียคะแนนมากไหมคะ
แต่ข่าวข่าวแบบนี้กระจายเร็ว
อย่าให้พลอยรู้นะว่าเป็นฝีมือใคร
เลิกมึงอย่าครับคุณเพชรอย่าครับทั้งพยานคน เอกสารหลักฐานทุกอย่าง ฉันมีครบ
ทำอะไรของคุณอ่ะฉันเป็นพยาบาลนี่มันหน้าที่ของฉันคุณไม่มีสิทธิ์มาก้าวก่ายงานของฉัน
คุณเองก็ไม่มีสิทธิ์มาว่าภรรยาผมแบบนี้เหมือนกัน
แล้วคุณตบมันที่มึงดูเลย
มาสิคุณจะบ้าหรือไงอะฮะหยุดเดี๋ยวนี้นะนี่
เปียกปอนไปพร้อมๆ คือเธอ